แปดกิโล
แปดโลนะคะ ไม่ค่อยติดค่ะ
นี่อะไร
ระดับน้ำอยู่ที่สองแผ่น
ตัวแค่ แค่ตัวเล็ก
จาก สามจุดห้า มาที่สองนะคะ
สองจุดห้ามั้งตัวนี้
สองจุดห้า วังป่านะคะ ปลาหมอสีบายันกลับมาระบาดอีกครั้งค่ะ เป็นปลาที่ดุร้ายนะคะ เวลากิน ก็ นั่นแหละ <laughs> กินกุ้งขาหายเลยค่ะ ถ้าอยู่ในไอ้โง่เดียวกันนะคะ เป็นปลาที่เข้าไอ้โง่ค่ะ แต่คางดำไม่เข้านะคะ คางดำจะฉลาดกว่านั้นค่ะ นี่ค่ะ เต็มตะกร้าเลยค่ะ วังป่า วันนี้เราได้กุ้งมาไม่เยอะนะคะ น้ำสองแผ่นนะคะ
จากไอ้โง่ตั้งเยอะนะ
ดักไอ้โง่เยอะมากเลยค่ะ แต่ไม่ค่อยติดนะคะ
ยี่สิบห้าชุดอะ
ยี่สิบห้า ชุดค่ะ แต่ได้ได้มาเท่านี้เองค่ะ ดับน้ำขึ้นมาที่สองแผ่นนะคะ ตอนนี้ช่วงตีห้าครึ่งกำลังระบายนะคะ วันนี้ฝนตกหนักมากเลยค่ะ